สวัสดีค่ะ พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ้เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามากินหวานเย็นค่ะ นี่ค่ะ อากาศร้อนๆกินหวานเย็นจะได้ชื่นใจนะคะ ใส่น้ำแข็ง แม่ชอบกินเย็นๆ ใส่น้ำแข็งเยอะๆ แม่ชอบ เย็นๆ กินกับน้ำกะทินะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ ใส่น้ำแข็งแล้ว มีเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยแล้วก็ทับทิมกรอบ แล้วก็สลิม นี่ค่ะ น่ากิน อืม หวานเย็นชื่นใจอืมเข้ากันค่ะแม่สั่งเขาผิดสั่งเป็นกะทิ กะทิเคี่ยว ต้องเป็นกะทิสด สลิมต้องกินกับกะทิสด แต่ว่ากินกับกะทิเคี่ยวก็เข้ากันอืมบางครั้งก็นึกอยากกินอะไร ที่มันหวานหวานเย็นๆนะคะเลยชื่นใจสลิมค่ะเส้นขนุ่มดิ ชื่นใจมาก
ผัดดอกกระหล่ำน้ำมันหอยกุ้งสดค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาต่อด้วยหมูทอดกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องตอนเราเปิดทอดนะคะเราก็ปั่นเป็นก้อนน้อยๆซิมไปก่อนนะคะพี่น้องนะคะห้อยหมูทอดไว้ซิมรสชาติแล้วว่าแซ่บแล้วก็เอาใส่ได้เลยค่ะหนูขออนุญาตนะคะพี่น้องใส่มือเนาะค่ะใส่มือแบบบ่ได้ใส่ถุงมือเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าพวกนี้ถ้าใส่ถุงมือมันติดมันเฮ็ดยากเนาะค่ะพี่น้องหนูขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะ
แม่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งที่มันอมกับ น้ำกะทิ
ปั่นลงไปนะคะ
อร่อยมาก
เพราะว่าเวลามันสุกมันจะหดเข่าเองนะคะพี่น้องเขาปั่นเป็นแบนแทไปเลยให้มันหดเข่าค่ะ เมนูนี้นะคะพี่น้องเฮ็ดให้ลูกๆหลานกินได้ค่ะเด็กน้อยมักหลายค่ะกินกับข้าวกินกับข้าวกินกับมะเขือเทศ ใส่ลงไปเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะทอดไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเห็นเหลืองทั้งสองด้านอย่างอื่นก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้อง
น้ำแข็งค่ะ
นี่ละค่ะเป็นเมนูง่ายๆตามสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องเอาละค่ะได้หนูทอดไปจนสุกแล้วเรียบร้อยเข้ามาเบิ่งกันตอนแล้วนะคะ
อร่อย
แล้วเลยจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งสองอย่างข้างหน้านี่นะคะพี่น้องอันนี้ก็คือหมูปั่นก้อนทอดค่ะสไตล์หนูนะคะพี่น้องใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีผงโขโขค่ะพี่น้อง ก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแป้งมันนิดๆไข่หน่อยๆค่ะผงปรุงรส ข้าวปรุงเอาเองเลยค่ะพี่น้องมักอิหยังใส่ลงไปแซ่บพอให้มันแซ่บมันนัวค่ะพี่น้อง
อร่อย
ซอสมะเขือเทศค่ะแล้วก็ซอสพริก
แนะนำนะคะ
เมนูนี้ใส่
อากาศร้อนๆซื้อหวานเย็นมากินชื่นใจค่ะ
กินได้
ได้ผล
คือผัด
ราคาคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์